อาจารย์ว่า อาจารย์คิดอย่างไรกับชวนหลีกภัยในปัจจุบัน
คือปัจจุบันเนี่ย ท่านอดีตนายกชวนหลีกภัยเนี่ยนะฮะเขาเป็น ที่ปรึกษาพรรคประชาธิปัตย์
ครับ
ในระบบทางการเมืองแล้วเนี่ยท่านก็ยังเป็นผู้มีบารมีทางการเมืองอยู่ สามารถใช้คำว่าเป็นผู้มีบารมีได้เนื่องจากว่า นักการเมืองส่วนมากก็ยังเชื่อถือและให้ความเกรงใจท่านอยู่
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยถึงจะไม่ได้มีบทบาทชัดเจนอย่างที่เป็นหัวหน้าพรรค หรือเป็นผู้นำฝ่ายค้าน ในสภาผู้แทนราษฎร แต่ว่าด้วยความเป็นผู้มีบารมีและผู้มีอาวุโสทางการเมืองเนี่ย
ครับ
เวลาท่านพูดอะไรก็ เหล่าบรรดาลูกพรรคหรือสสก็จะค่อนข้างที่จะเชื่อถือ
ครับ
มากกว่า นักการเมืองรุ่นใหม่ๆ
ครับ แล้วขอถามอาจารย์อีกเรื่องนะครับคือ ชวนหลีกภัยเนี่ยสามารถมาเป็นนายกในปี 40 ได้อย่างไร
การเข้ามาเป็นนายกรัฐมนตรีของ อดีตนายกชวนปี 40 นะฮะ ก็คือช่วงนั้นเนี่ย ปี 40 เนี่ยพลเอกชวลิตยงใจยุทธท่านถูกเลือกเข้าไปในสภาผู้แทนราษฎร
ครับ
แต่เนื่องจากเกิดวิกฤตทางเศรษฐกิจ
ครับ
นะครับโดยเริ่มต้นที่ประเทศไทย
ครับ
นะครับช่วงนั้นเนี่ยเป็นวิกฤตเศรษฐกิจที่ค่อนข้างใหญ่มากแล้วก็เป็นโดมิโน มีชื่อเรียกว่าต้มยำกุ้งดีซีสเนื่องจากว่ามันเริ่มที่ประเทศไทย
ครับครับ
เริ่มจากที่ พลเอกชวลิตเนี่ย ปล่อยลอยตัวค่าเงินบาท ทำให้ค่าเงินบาทเนี่ย เพิ่มขึ้นจาก 25 บาทต่อดอลลาร์สหรัฐเป็น 52 บาทต่อดอลลาร์สหรัฐสูงที่สุดนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม
เกิดวิกฤตยังไงเกิดวิกฤตตรงที่ ผู้ประกอบการเนี่ยที่ไปกู้เงินจากต่างประเทศมา
ครับ
เพราะเขากู้เงินเป็นดอลลาร์อยู่แล้วใช่ไหมครับ
ครับ
สมมติว่ากู้เงินมา 1,000 ล้านเหรียญ
ครับ
ถ้าตอนนั้นเป็นเงินไทยก็ 25,000 ล้านบาท แต่อยู่ดีๆเนี่ยพอประกาศลอยตัวขึ้นมานะครับ <coughs> จาก 25,000 ล้านกลายเป็น 50,000 ล้านภายในคืนเดียวเนี่ย
ครับ
ผู้ประกอบการมันอยู่ไม่ได้อยู่แล้ว
ครับ
ตอนนั้น อีกเช่นกันนะครับพอมันเกิดพิษเศรษฐกิจขึ้นมาเนี่ย บริษัทไฟแนนซ์ต่างๆรวมถึงบริษัทเงินทุนหลักทรัพย์ทั่วประเทศ
ครับ
ถ้าจำไม่ผิดน่าจะประมาณ56ไฟแนนซ์ นะครับ ก็ ปิดกิจการลงเป็นบริษัททางการเงิน เพราะฉะนั้นเนี่ย มันเป็นวิกฤตทางการเงินที่ค่อนข้างหนักหนาสาหัส
ครับ
นะครับ พลเอกชวลิตทนแรงกดดัน จากประชาชนไม่ไหว เนื่องจากพิษเศรษฐกิจนะก็ลาออกไปพอลาออกไปปุ๊บ
ครับ
พรรคการเมืองที่มีขนาดใหญ่อันดับสองตอนนั้นก็คือพรรคประชาธิปัตย์นะครับ ประจวบกับสสบางส่วนที่เป็นสสรัฐบาลสมัยนั้น
ครับ
ก็ได้ยกมือให้ ท่านชวนหลีกภัยขึ้นเป็นนายกรัฐมนตรี ต่อจากพลเอกชวลิตยงใจยุทธ
ครับ
ก็เลยได้เป็นนายกรัฐมนตรี ทั้งที่ไม่ได้เป็น พรรคอันดับหนึ่งในการจากการเลือกตั้ง ตามปกติ
ขอบคุณอาจารย์มากนะครับ
ครับ